ปณิตาลั่น แต่น้องคนจริงนะ แห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ หลังนักแสดงหนุ่มบิ๊กศรุตโพสต์ฟาดของปลอมยังไงก็ปลอม ผู้จัดคนเก่งคุณหนิงปณิตาโผล่คอมเมนต์ถามทันทีว่า โอ้ ใครทำไรพี่ตูวะ แต่น้องคนจริงนะ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานค่ะ แถมมีผลงานออกมาแต่ละเรื่องก็ครองใจคนดูได้ตลอดทุกเรื่องทุกผลงานกันเลยทีเดียวละค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มบิ๊กศรุต ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มคนนี้บนโพสต์อินสตาแกรมถึงได้ฟาดข้อความแคปชั่นไปแบบนั้นค่ะทำเอาชาวเน็ตและคนในวงการแห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ โดยได้ลงแคปชั่นข้อความว่าของปลอมยังไงก็ปลอมนะครับ แม้แต่คนเราถึงจะสร้างภาพสวยหรูแค่ไหน ก็หนีความไม่พ้นภาพปลอมๆสร้างไม่ยากแต่ความจริงใจ ไม่กลวงโบหาแต่แก่นสารสาระไม่มีเลย การยอมรับตัวตนของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ จะไม่ดีไม่เด่นเหมือนคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คนเราสามารถพัฒนาตัวเองกันได้ทุกคน เราดีได้ในแบบของเรานะครับนะ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำด้วยตัวเอง ตัวของเราเองครับ ไม่เปรียบเทียบกับใคร มันเสียเวลาอย่างน้อยเราก็จะเป็นคนจริงครับ เป็นคนที่จริงใจกับตัวเอง คนแบบนี้สำหรับผมคือ คนที่น่าคบครับ เป็นคนจริง ต่อหน้าและลับหลัง เจ๋งกว่าเจ๋งต่อหน้า ลับหลังโบเบนะครับ แฮชแท็กแคปชั่นลุง ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ รวมถึงคุณหนิงปณิตาด้วยก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ ใครทำไรพี่ตูวะ แต่น้องคนจริงนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกได้ว่างานนี้นักแสดงหนุ่มศรุตฟาดถึงใครก็ไม่รู้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ